ทัพช้างศึกทีมชาติไทยวาง3สุบวกชนาธิปธีราทรดวลเดือดซีเรียเกมวัดคุณภาพมาโน่ดีพอระดับเอเชียหรือไม่แฟนบอลจับตาเกมนี้สุดๆเกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันนะครับแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าไปพูดถึงเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับอย่างที่ทราบตอนนี้ทัพช้างศึกเดินทางถึงประเทศ UAE เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อเตรียมจะลงอุ่นเครื่องในช่วง FIFA Day เดือนมีนาคม 2 แมตช์เริ่มที่แมตช์แรกวันที่ 25 มีนาคมนี้นะครับเวลา 1 นาฬิกาเจอกับทีมชาติซีเรียแล้วก็แมตช์ต่อไปวันที่ 28 มีนาคมเวลา 1 นาฬิกาเช่นเดียวกันเจอกับ UAE นะครับซึ่งทั้ง 2 เกมจะถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ AIS Play ในคลิปนี้ผมจะไปโฟกัสในเกมที่ทีมชาติไทยจะลงอุ่นเครื่องกับซีเรียกันก่อนนะครับถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมาพูดถึงกันหน่อย ranking FIFA ไทยเราอันดับ100กว่าขณะที่ซีเรียอันดับที่ 90 ของโลกที่สำคัญถ้าเกิดทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะหรือมีผลการแข่งขันที่ดีในเกมเจอกับซีเรียเนี่ย ranking FIFA ของเราจะขยับอันดับขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับเกมนี้เป็นเกมที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจเพราะถ้าเทียบศักยภาพว่าซีเรียกับ UAE นัดไหนทีมชาติไทยน่าจะมีผลการแข่งขันที่ดีได้ก็ต้องนัดเจอซีเรียนะครับเพราะซีเรียเปลี่ยนโค้ชช่วงหลังผลงานไม่ค่อยดีและอีกอย่างเกมเนี้ยมันไม่ได้เล่นที่ซีเรียด้วยเล่นสนามเป็นกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบก็มีทีมชาติไทยของเราเสียเปรียบตรงที่ว่าสภาพที่อากาศที่ตะวันออกกลางเนี่ยมันค่อนข้างหนาวแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องใช้เวลาปรับตัวนะครับแต่ตอนนี้ทีมชาติไทยเราเดินทาง ไปก่อนจะแข่งเนี่ยใช้เวลาเตรียมตัวได้ 2-3 วันด้วยกันถือว่าเตรียมทีมโอเคนะครับสิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับก็คือเรื่องของวิธีการเล่นที่มาโน่โพกิ้งจะใส่ให้กับนักเตะทีมชาติไทยในการเจอกับระดับเอเชียเพราะต้องยอมรับผลงานของมาโน่ในระดับอาเซียนเนี่ยสอบผ่านแบบกระจุยกระจายเลยแต่ในระดับเอเชียยังเป็นเครื่องหมายคำถามและยิ่งด้วยตัวผู้เล่นชุดนี้ที่โหเรียกได้ว่าเรียกมาแบบจัดหนักจัดเต็มอ่ะ มีทั้งชนาธิปสงกระสินธีราทรบุญมาทันสุประโชคสุประชัยสุพนัทพีรดลฉ่ำรัศมีประตูก็ปฏิวัติกำพลสมพรยศคือมันเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับก็ขาดแค่นฤบดินทร์แต่ก็มีมิเคียวสั้นมาจากยุโรปขาดพี่มุ้ยแต่ก็มีกองหน้าดาวรุ่งอย่างสุประชัยใจเด็ด อย่างสุพนัทเหมือนตา ขาดทางฝั่งของสารัชอยู่เย็นใช่ไหมพี่ตังก็มีเนี่ยธีราทรพี่อุ้มเล่นได้วีระเทพพีรนคือเป็นชุดที่น่าสนใจผมให้คุณผู้ชมจับตาดูว่าวิธีการเล่นในเกมนี้ที่มาโน่โพกิ้งจะใส่ให้กับนักเตะทีมชาติไทยจะเป็นยังไงจะเล่นรับรอสวนหรือจะ pressing ตั้งแต่แดนบนหรือจะเล่นแบบครองบอลบุกอันนี้อยากเห็นเหมือนกันเพราะในระดับอาเซียนเราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าโอ้โหเราสามารถกดคู่ต่อสู้ได้อยู่แต่พอเป็นระดับเอเชียเนี่ยคุณภาพมันแตกต่างออกไปมากๆเลยนะครับ และ 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่ามาโน่โพกิ้งจะจัดชุดไหนมาเล่นซึ่งผมลองไปดูซีเรียแล้วก็ลองดู คอมเมนต์จากทางฝั่งของโค้ชที่คำบอร์ดในวงการฟุตบอลไทยอย่างโค้ชธงเนี่ยเขาบอกว่าซีเรียเนี่ยถ้าดูจริงๆเนี่ย ทีมชาติไทยถือว่ามีโอกาสจะสู้ได้ดีกว่าชาติอื่นๆในตะวันออกกลางนะครับโค้ชเขาก็เปลี่ยนใหม่วิธีการเล่นอาจจะยังไม่ชัดเจนและอีกอย่างที่บอกว่าชุดนี้ตัวรุกมันน่าสนใจและมันเป็นตัวรุกที่มีประสบการณ์ในการไปฝึกซ้อมไปค้าแข้งบอลต่างประเทศมาเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องของการไปเตะต่างประเทศเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาตอนแรกผมคิดว่าโหเจอซีเรียน่าจะเล่นหลังสามไหมแบบเล่นแบบรับกูหรือเปล่าแต่พอไปดูภาพการฝึกซ้อมต่างๆครับคุณผู้ชมรวมถึงกระแสต่างๆมีสิทธิ์ที่มาโน่โพกิ้งอาจจะใช้ระบบการเล่นหลัง4เหมือนเดิมและจัดเกมรุกแบบจัดเต็มทั้งสุประโชคสุพนัสสุประชัยชนาธิปลงไป เพราะถ้าเกิดจะเล่นหลัง3เนี่ยมันสามารถไปลองนะเจอ UAE ได้ที่คุณภาพ UAE สูงกว่าเราแต่ซีเรียเนี่ยคุณภาพไม่ต่างกับเรามากนัก เราอาจจะลองเกมการเล่นที่ถนัดส่งตัวรุกลงไปเยอะก็เป็นไปได้อันนี้ผมอ่านใจมาโน่และผมก็มองว่าเกมนี้มีโอกาสจะได้เห็นระบบเก่งคือ 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 นะครับส่วนตัวการคาดเดาของผมเนี่ย11ผู้เล่นตัวจริงนัดเจอซีเรียเนี่ยเราอาจจะได้เห็นชุดนี้ที่จะลงสนามไปนะครับลองไปดูกันประตูเนี่ย ก็คือส่งได้เลย3คนเป็นตัวจริงได้หมดกำพลสมพรยศปฏิวัติคำไหมทุกคนพร้อมมากๆแต่ส่วนตัวผมชอบปฏิวัติคำไหมและผมคิดว่าด้วยอายุ 27-28 เขาสามารถ แบบตอบโจทย์กับแท็กติกของมาโน่จริงอยู่ประสบการณ์อาจจะไม่เยอะแต่ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ผมว่าปฏิวัติคำไหมเหมาะที่จะเป็นตัวจริง แนวรับแผง back four เนี่ยผมเชื่อว่าเกมเนี้ยกฤษดากาแมนยืนคู่กับมาเนลทอมเบียแน่นอนเพราะนี่จะเป็นคู่เซนเตอร์เบอร์หนึ่งในใจของมาโน่โพกิ้งแล้วนะครับหนึ่งคนคอยออกบอลคอยดักบอลอีกหนึ่งคนคอยเล่นลูกกลางอากาศลูกปะทะก็ถือว่าค่อนข้างลงตัว ขณะที่แบ็กซ้ายผมเชื่อว่าการที่เรียกมาแค่2คนคือพีรพัฒน์กับพี่อุ้มธีราทรและประกอบกับพีรพัฒน์ไม่ได้เป็นตัวหลักของแบงคอกในช่วงหลังอ่ะผมว่าแบ็กซ้ายยังไงพี่อุ้มธีราทรจะได้เล่นตำแหน่งนี้และน่าจะได้ยืนแบบยาวๆและสไตล์การเล่นของพี่อุ้มก็จะไม่ใช่แบ็กซ้ายจ๋าอาจจะหุบเข้ามาตรงกลางแล้วก็ขยับกฤษดาคอยไป cover ทางฝั่งซ้ายก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นพอพี่อุ้มเล่นแบ็กซ้ายเขาอาจจะเล่นแบบตอนอยู่กับมารินอสขยับเข้ามาข้างในมากขึ้นประมาณนี้พอพี่อุ้มตอนนี้เขามีดีกว่าการเล่นแบ็กซ้ายแล้วนะครับส่วนแบ็กขวาก็เลือกแล้วกันสุพนันหรือมิเคลสันได้หมดส่วนตัวเนี่ยผมว่าสุพนันน่าจะออกสตาร์ทก่อนแล้วมิเคลสันค่อยลงมาเป็นตัวสำรองหรือลงมาในเกมเจอกับ UAE เพราะว่ามิเคลสันยังใหม่กับทีมชาติไทยชุดใหญ่และอีกอย่างเขามาจากยุโรปเพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้อาจจะเห็นเป็นสุพนันบุรีรัตน์ยืนเป็นตัวจริงก่อนนะครับคู่กลางเกมนี้อาจจะเห็นวีรเทพยืนคู่กับพีรดลฉ่ำรัศมีผมว่าเป็นคู่กลางที่ลงตัวหรือจะตัดใครออกหนึ่งคนและใส่ทิติพันธ์พ่วงจันทร์มา ก็ออกมาเป็นแบบสายบู๊แต่ผมอยากเห็นคือวีรเทพคู่กับพีรดลคอยเชื่อมข้างหน้าคอยตัดได้วีรเทพเป็นตัวออกบอลที่ดีประสานงานกับพี่อุ้มธีราทรแล้วก็บอลหลังลายของวีรเทพป้อมพันธ์น่าจะช่วยให้ทีมชาติไทยมีมิติใหม่มากขึ้นนี่ก็เป็นแผงแนวรับแผนแดนกลางที่ผมชื่นชอบขณะที่แนวรุก3คน ข้างหน้าฝั่งซ้ายผมว่าน้องเช็คสุประโชคจะได้กลับมายืนตำแหน่งที่เขาถนัดอีกหนึ่งครั้งตอนอยู่กับซัปโปโรเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นตำแหน่งนี้เท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่า พอได้กลับมาเล่นตรงนี้เขาจะเป็นธรรมชาติและเรียกความมั่นใจส่วนสุพนัทเหมือนตาขยับไปยืนฝั่งขวาทำได้ดีมากนะตอนนี้ตอนอยู่กับบุรีรัมย์สร้างมิติใหม่ได้ผมว่าสุพนัทฝั่งขวามิดฟิลด์ตัวรุกก็ต้องเป็นพี่เจชนาธิปอยู่แล้วนะครับยืนอยู่หลังกองหน้าแล้วผมเชื่อตอนนี้พี่เจชนาธิปกำลังกระหายที่อยากจะโชว์ฟอร์มอยากจะลงสนามเพื่อต่อยอดความมั่นใจกลับไปสู่คาวาซากิฟรอนตาเล่เพราะฉะนั้นแนวรุก3คนเป็นแบบนี้และกองหน้าก็เป็นสุประชัยใจเด็ดที่คอย press ได้ ยิงประตูได้และน้องอาร์มเห็นได้ชัดบทสัมภาษณ์ล่าสุดเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองในทีมชาติไทยชุดใหญ่เพราะช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าในสโมสรนะอาร์มดีมากแต่ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ยังต้องปรับเพราะฉะนั้นผมว่าอาจจะเห็นแบบนี้เลยเป็นชุดที่ผมมองว่าน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยในการจัดออกมาณตอนนี้แล้วนะครับถือว่าลงตัวมากๆเลยแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงมันก็มีสิทธิ์จะเล่นหลัง3หรือ 4-4-2 อะไรก็เป็นไปได้แต่ผมเชื่อว่าเกมเนี้ย 4-2-3-1 หรือ 4-3-3 ประมาณนี้น่าจะใช้ในเกมเจอกับซีเรียก็รอดูนะครับก็รอติดตามดูว่าวิธีการเล่นจะเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญไปดูคู่แข่งกันหน่อยสำหรับทีมชาติซีเรียทีมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ไม่ธรรมดานะครับอันดับ 90 ของโลกแล้วก็มีผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากมายคนที่เราต้องจับตามองเป็นพิเศษคือโอมาคาบินนะครับนี่เป็นกองหน้าวัย 29 ปีนะครับเล่นกับทีมชาติซีเรียชุดใหญ่ยิงกระจุยกระจายเลยนะครับ เคยไปอยู่กับสโมสรอัลฮิลาลในลีกซาอุด้วยค่าตัวประมาณ400 ล้านด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ฟอร์มดีมากจนได้รับการยอมรับจากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมปี 2017 นะสำหรับ โอมาคาบินนะครับแล้วก็เล่นในตำแหน่งหน้าเป้าหน้าต่ำแล้วก็ริมเส้นด้านซ้าย ลงให้กับซีเรียชุดใหญ่ 50 นัดยิงไป 21 ประตูเห็นไหมคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะอันนี้ต้องปรับต้องระวังแต่ผมเชื่อว่ามาโน่ โพกิ้งน่าจะมีวิธีการรับมืออยู่แล้วแหละก็รอติดตามที่ เป็นเกมที่น่าสนใจจริงๆผมเฝ้ารอเลยและอยากจะรู้ว่าเฮ้ยพอไปสู่กับระดับเอเชียมันเป็นเกมที่วัดมาตรฐานมากนะคือเล่นในบ้านเราอ่ะมันก็วัดมาตรฐานได้อีกแบบแต่คราวนี้มันไปเยือนเนี่ยซึ่งเกมเยือนแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆถ้ายิ่งไปเยือนแล้วมีผลการแข่งขันที่ดีเนี่ยโหมันจะทำให้ทีมชาติไทยของเราต่อยอดความมั่นใจและไปต่อได้ในปีนี้ยาวๆเลยนะครับก็รอดูผมเชื่อว่าเราไม่น่าแพ้มีสิทธิ์เบียดเสมอหรือลุ้นชนะก็ได้นะแต่ก็รอดูในเกมการแข่งขันอีกทีเพราะสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะต้องยอมรับซีเรียโค้ชมาใหม่วิธีการเล่นเราอาจจะยังสเกลได้ไม่เต็มที่ นั่นแหละเป็นสิ่งที่น่าห่วงแต่ผมเชื่อว่าพอเล่นไปเล่นมาเนี่ยมาโน่ โพกิ้งเป็นคนที่มีการแก้แท็กติกโอเคอยู่แล้วเขาสามารถปรับเปลี่ยนในเกมได้ตลอดก็รอติดตามนะครับอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงในเกมนี้ลองเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยผมเชื่อว่าเกมนี้นักเตะทุกคนกระหายสิ่งที่ทำให้เรามีผลการแข่งขันที่ดีได้คือความกระหายของนักเตะแล้วก็ที่สำคัญคือคุณภาพผู้เล่นชุดนี้หลายๆคนอยากจะพิสูจน์ให้เห็นเนี่ยพี่อุ้มยังคงมี passion เต็มร้อยพี่เจอยากจะสานต่อความมั่นใจสุพนัทก็อยากจะยิงสุประชัยก็อยากจะยิงสุประโชคก็อยากจะเล่นแบบเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยโหมันเป็นชุดที่มีความกระหายมากจริงๆก็รอติดตามให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันนะครับเจอซีเรียก็คือคืนวันเสาร์ เวลา 1 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ AIS Play อย่าลืมติดตามรับชมส่วนก่อนแข่งเดี๋ยวผมมาไลฟ์เดี๋ยวมารีวิวกันอีกรอบคลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยขอบคุณทุกการรับชมคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ